สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่รับชมคลิปนี้นะคะ คลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ฟังผู้ชมมารับชมนะคะ8สิราภรณ์หาชมยากนะคะ ในพระบาทสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะคะ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเป็นแบบอย่างในการทรงเครื่องอิสริยาภรณ์ทั้งแบบตะวันตกและแบบไทยนะคะ ทรงประยุกต์ได้อย่างงดงามดังที่เห็นได้จากปรากฏของพระองค์นะคะ ปรากฏพระองค์ในงานพระราชพิธีต่างๆ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ เชิญรับชมคลิปค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ ทุกๆท่านที่รับชมคลิปนะคะ ชอบกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดี